โดนอีกแล้วที่เดิมเลยนะนะ เมื่อเช้าก็ได้ตรงนี้ไปนะหนึ่งแต้ม มาอาทิตย์นี้เจอจนได้นะไซส์ เบลอเลยครับผมไซส์สวยๆเลยนะ น้ำน้อยๆนะครับผมน้ำแห้งลมแรงๆครับไม่คิดว่าจะมีตัวนะครับผม นี่เต็มคอนะครับกบยาง Jack zo ครับผม จัดไปครับ ของใหญ่ โดนของใหญ่แล้วนะฮะ โดนจนได้ครับ โดนนี่มา โดนครับนะ โดนอีกแล้วใจ โดน ตัวเล็กอีกแล้ว ใส่ตัว โดนอีกแล้วที่เดิมเลยนะนะ เอาติดเฉย โดนครับ โดนของใหญ่แล้วนะฮะ ครับผมก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับผมก็วันนี้พา ออกมาเลาะตีปลาช่อนกันเช่นเคยนะ ก็วันนี้ก็กลับมาซ้ำหมายเดิมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม เมื่ออาทิตย์แล้วก็ได้แต่ไซส์เล็กๆนะครับแต่เห็นปลาใหญ่เยอะนะอยู่ตามใต้บัวนะครับผม แต่มันยังไม่เอานะครับเผื่ออาทิตย์นี้จะกัดนะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะเลาะตั้งแต่ฝั่งนี้ไปเหมือนเดิมครับผมเลาะไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะคลองนี้ยาวมาก น้ำกำลังสวยๆครับผมก็ วันนี้ก็มากับเจ้ากบยาง Jack zo เหมือนเดิมนะครับผม จากเพจตีปลอม Jack zo ไทยแลนด์นะครับนะก็ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเช้าๆไปครับ อาทิตย์นี้ลมแรงกว่ารอบที่แล้วนะ มีตัวหรือเปล่า กัดมีตัวกัดนะตัวไม่ใหญ่นะ มีตัวกัดนะแต่ไซส์ไม่ใหญ่อีกแล้วมั้งเนี่ย กัดจริงๆจะติดเลยดูไซส์ไม่ใหญ่ไม่ต้องงัดเลยนะกัดติดเลยนะครับผม ไซส์ขนาดนี้ ดูดิเล็กจริงๆนะ กบยาง Jack zo เนี่ยไซส์แค่นี้กัดติดเลยครับผมไม่ต้องวัดไม่ต้องงัดเลยดูดิ จัดไปหนึ่งแต้มครับผมเช้าๆก่อนเก็บไว้ก่อนนะปลาหมันเดี๋ยวค่อยถ้าได้ปลาใหญ่ค่อยปล่อยเข้าไป จัดไปครับ หลุดโอ้ย ไอ้ป๊อกจริงๆกัดไปหลิวแน่เลย วัดหลุดเลยเหยื่อไม่บูบี้เลย กัดโดนเบ็ดนี้เรียบร้อย กัดโดนเหยื่อไอ้กัดโดนใบหลิว กัดโดนใบหลิว โดนครับ ไซดีขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ยังหาของใหญ่ไม่เจอ ก็ยังเป็นปลาป๊อกอยู่ครับผมนี่ กบยาง Jack zo วันนี้น้ำเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ยังไม่เจอตัวใหญ่เลย น่าจะปลาใหญ่น่าอยู่โซนฝั่งนู้นครับผมไปอีกสักหน่อยกบยาง Jack zo ครับผมไซส์ปลาเค็ม ถัดไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ของใหญ่โอ้ โดนของใหญ่แล้วนะฮะ โดนจนได้ครับ ใช้ดีนะตัวนี้ กิน โดนไซส์สวยมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เต็มคอเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับผมโอ้ยไซส์ครึ่งโล ได้อยู่ครับเลยครึ่งโลแน่ๆตัวนี้นี่ ตียัดเข้าไปในพุ่มในกอหญ้าแล้วนะครับผมตัดไข่เต็มคำเลยครับผม มาอาทิตย์นี้เจอจนได้นะไซส์ เบลอเลยครับผมไซส์สวยๆเลยนะ น้ำน้อยๆนะครับผมน้ำแห้งลมแรงๆครับไม่คิดว่าจะมีตัวนะครับผม คิดว่าฝั่งนู้นมากกว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยเจอนะครับนี่เต็มคอนะครับกบยาง Jack zo ครับผม จัดไปครับ เอาติดเฉย กัดบนใบบัวนะครับโดดขึ้นมากัดเลยนะไซส์บล็อก ติดเลย มันกระโดดขึ้นมากัดบนใบบัวเหยื่อขึ้นใบบัวพอดีนะครับผม กัดเป็นติดเลยครับผมสองตะขอเลยดู เป็นไง กบยาง Jack zo ครับผมจัดไปหนึ่งแต้ม โดนไซส์ไม่ใหญ่แล้วนะตัวเล็กอีกแล้ว ไม้เดียวเลยไม้แบบนี้ นี่ ปลาเกลือนะครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ จัดไปหนึ่งแต้มกบยาง Jack zo สีม่วงครับผมจัดไปครับผม โดนอีกแล้วที่เดิมเลยนะนะ เมื่อเช้าก็ได้ตรงนี้ไปนะหนึ่งแต้ม อุ้ยหลุดโอ้ ใหญ่ด้วยครับผมติดหญ้า โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย กระโดดเห็นตัวเลยนะ เมื่อเช้าก็ตีอยู่ฝั่งนู้นนะตีตรงนั้นนะโดนไปตัว ไซส์นะคู่กันหรือเปล่าไม่รู้ตัวนี้ก็ใหญ่นะโอ้เสียดาย หลุดไปครับผม ตีใหม่ยกใหม่ลองนี้เลย ไปเสร็จแล้ว ไปถึงไหนแล้วทีเนี้ย แล้วตัวเนี้ย มุดเข้าหญ้า เบรกอ่อนไปหน่อย ยกแข็งไป ได้ตัวเล็กมาแทน ตัวใหญ่หลุดโอ้ ดู ตัวใหญ่หลุดครับผมได้ตัวเล็กมาแทนนะ โอ้น่าเสียดาย จัดไปครับอีกหนึ่งแต้มปลาเกลือ มันมุดไปติดอะไรข้างล่าง ตัวเล็กอีกแล้ว ตัวใหญ่ไปไหนหมดนะ ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับที่เดิม ช่องเดิมอยู่ตรงนี้นะครับนะ ปลามันแอบอยู่ใต้หญ้านะ ตัวใหญ่ไปซะแล้ว จัดไปครับอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่กบยาง Jack zo สีม่วงตัวเดิม จัดไป โดนนี่มาหนึ่งแต้มครับนะ น้ำน้อยๆ ปลาช่อนปล็อก มีตัวให้เล่นตลอดนะคลองนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไปครับผมนี่อีกหนึ่งแต้มครับเต็มคอกบยาง Jack zo เลาะตีเรื่อยๆครับผม ลมแรงจริงนะเนี่ย โดนครับนะ มีตัวแน่ๆครับตามกิ่งไม้นะ ตียัดเข้าไปนะแต่จะเล็กจะใหญ่ก็ว่ากันไป แต่ยังไงก็มีตัวนะผม นี่มาไซส์เล็กๆก็โดนหมดนะครับผม เต็มปากเต็มคำทุกตัวเข้าไปเต็มปากแล้วกบยาง Jack zo ครับจัดไปครับผม โดนอีกแล้ว <laughs> ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยครับนะฮะ โอ้โห ตีเป็นกัดตีเป็นกัดนะ ดูดิ นี่ เต็มปากเต็มคำนะครับผม ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะนี่ ไซส์ครับผมดู กบยาง Jack zo เหมือนเดิมครับผมสีม่วงตัวเดิมเลยนะยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะวันนี้จัดไปครับผม เดี๋ยวมาซ้ำช่องนี้สักหน่อยครับตัวใหญ่ยังอยู่เปล่าไม่รู้ มีตัวใหญ่ขึ้นน้ำอยู่ตัวนะ มันไม่เอาอะ นั่นไง นั่นไงนั่นไง อยู่นั่นไง อยู่ในบัวไง กัดแบบนั้น โอ้ยไปไหนล่ะทีนี้ กัดแบบนี้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ พี่จะนั่งเฝ้า โอ้ยเหี้ย ใหญ่ ไอ้นี่มันใหญ่ นี่มันใหญ่ ไม่เอาไง ไม่เอาต้อง ไอ้เหี้ย มันใหญ่แล้วมันไม่เอา เอาไอ้นี่มันใหญ่ ครับแล้วนะแล้วก็วันนี้พอแค่นี้ครับผมลมแรงทั้งวันเลยนะแต่ก็พอได้ตัวนะครับผม นี่ก็ไปซ้ำหมายเดิมนั่นนะหมายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็พอได้เล่นเลยวันนี้น้ำเยอะกว่ารอบที่แล้วหน่อยหนึ่งครับผมก็ฝากผลงานมาด้วยครับผมเจ้ากบยาง Jack zo นะครับผมจากเพจตีปอม Jack zo ไทยแลนด์ แล้วก็ช่องนายหัวกิ๊กก๊อกนะผมฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้าถูกใจก็กดไลค์ ให้กันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ